ล่ำบึกไปก็เท่านั้นไม่เห็นจะเท่เท่าเพื่อนฉันมีดีก็แค่กล้ามใหญ่ในไอหอกหมอนั้นหน้าตาก็ดีแต่ว่าผมมองตั้งหลายทียังไงก็สู้เพื่อนผมไม่ได้ไว้จอนมีรักยิ้มหน้าก็ดูติมติมเดี๋ยวโดนเพื่อนกูจิ้มมึงอย่าเข้ามาใกล้หน้าตาแบบบ้านบ้านหยุดเลยตรงนั้นเพราะถ้ามาเดินข้างเพื่อนฉันเดี๋ยวความขี้เลมันจะโดนทำลาย เพราะเพื่อนผมโคตรหล่อแม่งเอ้ยโคตรหล่อชอบเอาใจใส่และกินต้มไก่ ชอบเล่าเป๊กมาตั้งแต่เด็กดูหนังเอ็กวัยรุ่นจนผู้ใหญ่ชอบเอวีทั่วไปก็เพื่อนผมใจกว้าง
มันนั้นใจกว้าง
แจกตังเด็กอ่าง มากมาย เหมือนว่ามันชอบคนแก่ชอบไปเตาะสาวรุ่นแม่แต่มันไม่เคยหลายใจเพราะเพื่อนผมโคตรหล่อ